ข้าลงโทษแทนเขาแล้ว ไม่ต้องขอบคุณ กลัวไหม
กลัวขอรับ ฮะ อ๋อ บินได้ ฮะบินได้แล้ว
ฝึกฝนให้มากขึ้น จะพิชิตความกลัวได้
ขอรับ
จงไปสำนึกผิดซะ ในเมื่อมาแล้วยังต้องสร้างสถานการณ์ขู่ขวัญด้วย
ข้าคิดว่าการสอนเด็กๆจะทำให้เจ้าอ่อนโยนขึ้นซะอีกเทียนฉี่คิดไม่ถึงเลยว่าไม่เจอกันเป็นหมื่นปีก็ยังคงเหมือนเดิม
เร็วเข้ามาเร็ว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 มาดูแล้วทางนี้ทางนี้
ผู้เงียบขรึมเช่นนี้จะสอนอะไรพวกเจ้าได้การบำเพ็ญตนให้เป็นเทพควรจะเอาอย่างข้ามีความสุขอยู่อย่างอิสระนี่สิ วันนี้ ข้าจะแสดงฝีมือให้เด็กอย่างพวกเจ้าดู ดูให้ดีล่ะ เฮ้ย โอ้ย นี่ หัวเราะอะไรกันหัวเราะอะไร ข้าแค่กระหายน้ำไปเจ๋อ รอให้ข้าดื่มก่อนแล้วค่อยประลองกันใหม่
องค์เทพเทียนชีการประลองต้องใช้มือมีแต่การคุยโวเท่านั้นจึงจะใช้ปากนะ
เจ้าพูดพ่นไฟนี่พูดมากจริงๆ
ผู้ใดคือพูดพ่นไฟข้าน้อยคือกิเลนต่างหากเล่า
มาอุ่นสุราให้ข้าหน่อย
องค์เทพท่านดูสิองค์เทพเทียนชี
วันนี้งดเรียน องค์รื่อพาพวกเขาไปพักผ่อน
ขอรับ
เอ๊ะ เดี๋ยวเจ้าก้อนน้ำแข็ง นี่คือเส้นขนของจิ้งจอกเก้าหางปีศาจดุร้ายในยุคที่เทพบรรพกาลสร้างแดนสวรรค์นี่เจ้าล่ามาเหรอ
แค่ยืดเส้นยืดสายยามว่าง
อืม ทำไมเจ้านึกถึงแต่จื้อหยางล่ะ
สุราพวกนี้เชิญเจ้าตามสบาย
อืม ข้าว่าแล้วตลอดหมื่นปีนี้เจ้าต้องคิดถึงพวกเราอยู่แน่
ถ้าแค่จะมาดูว่าช่วงนี้ข้าเป็นยังไงบ้างก็ไปได้แล้ว
ไม่ได้หรอก ที่ข้ามาครั้งนี้เพื่อพาเจ้ากลับไป ตลอดปีนี้ข้าไม่รู้ว่าข้าส่งสารให้เจ้าตั้งเท่าไหร่เจ้ามักแล้งน้ำใจต่อข้า เดือนหน้าเป็นวันประสูติครบรอบหมื่นปีของซ่างกูตั้งแต่นางถือกำเนิดที่แท่นเฉียนคุณเจ้าก็ไม่ได้เจอนางอีกเลยในโลกนี้มีแค่เราทั้งสี่ที่เป็นสัจเทพที่ถือกำเนิดจากฟ้าดินครั้งนี้ไม่ว่ายังไงเจ้าควรกลับไปนะ
นางมีอายุขัยยืนยาวยังยาววัยสักวันคงได้เจอกันไม่ต้องรีบพบในหมื่นสองหมื่นปีหรอก
แต่ครั้งนี้จะทำตามใจเจ้าไม่ได้แล้ววันประสูติครบหมื่นปีของซ่างกูเจ้าต้องมานะนี่เป็นคำสั่งที่จื้อหยางสั่งด้วยตนเองเลยนะเขาเรียกตัวเจ้ากลับไปเพื่อไปเข้าร่วมวันประสูติของเทพประมุขแห่งหุ้นตุ้น จะยังไงสร้างกูก็เป็นเทพประมุขแห่งหุ้นตุ้นในภายภาคหน้าหากเจ้าไม่กลับไปเหล่าผู้เฒ่าในพิภพเทพจะคิดว่าเจ้าไม่เคารพเทพประมุขนะ อีกอย่างหนึ่งสร้างกูนาง ข้ายังพูดไม่จบเลยนะ
สร้างกูเอ๋ยสร้างกูเจ้ามักจะทำเรื่องไม่ดีโดยไม่ได้เจตนาอย่าแบ่งเบาภาระของจี้หยางสุดท้ายกลับตรวจฎีกาผิดอยากจะเชื่อมบุพเพให้กับเหล่าเซียนคู่รักสุดท้ายกลับก่อให้เกิดความวุ่นวายซะได้ สมองของเจ้าขาดรอยหยักหรือยังไง นี่เทพเหมันไม่ใช่เหรอ นางมาทำอะไรที่ตำหนักช้างยวน
พวกเจ้าต้องผลิบานให้ดีๆนะ
สุยอิง
ตอนที่องค์เทพกลับมาและเห็นพวกเจ้าจะต้องเปรมปรีอย่างแน่นอน
ไปเจียไปนับหมื่นปีแล้ว เทพเหมันยังคอยเฝ้ารออยู่ตรงนี้ความสัมพันธ์นี้ช่างสถานฟ้าสะเทือนดินจริงๆ
ผู้ใดมาอยู่ที่นี่ได้
สัจเทพไปเจีย เสวียอิงคารวะองค์เทพ
นี่ก็คือไปเจียงั้นเหรอ
ไม่ได้พบกันหมื่นปี องค์เทพยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
จะมาอยู่นี่ได้ไง
องค์เทพ ผู้น้อยทราบว่าท่านชื่นชอบดอกจั้งหายหลายปีที่ท่านจากไป ผู้น้อยมาดูแลให้ท่านทุกวัน ก็เพื่อหวังว่าในตอนที่ท่านกลับมาที่แห่งนี้จะยังคงเหมือนเดิม องค์เทพ
ข้าเคยบอกเมื่อนานมาแล้ว หากไม่ได้รับบัญชาผู้ใดก็ห้ามเข้ามาในตำหนักฉางยวน เทพเหมันรู้ว่าไม่ควรก็ยังทำผิดควรรับอสนีบาตสามครั้ง
เฮ้ยแรงน้ำใจจริงๆ เออ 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 โอ๊ยโอ้
เจ็บเหรอ
เจ็บสิถามได้ ไม่เจ็บมั้ง
ดูท่าข้าต้องเลี้ยงต้นไม้ให้สูงกว่านี้หน่อยเพื่อมีใครไม่หลาบจำแล้วขึ้นไปแอบดูอีก
ข้าแอบดูเจ้างั้นเหรอ
ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าเป็นใครเชิญกลับไปเจ้าด้วย
รอเดี๋ยวเทพเหมันทุ่มเทกับดอกไม้เหล่านี้ไปตั้งเท่าไหร่เจ้าคิดจะทำลายก็ทำลายเลย ทำไมเจ้าถึงแล้งน้ำใจขนาดนี้
ข้าเป็นเทพ จะเล่าน้ำใจเพื่ออะไร
เจ้า
นี่เป็นตำหนักข้า ข้าอยากเผายังไงก็ย่อมได้ เกี่ยวอะไรกับเจ้า
ในพิภพแห่งนี้ไม่มีเรื่องใดที่สร้างกูจัดการไม่ได้
สร้างกูเหรอ
เสวียอิงคารวะฝ่าบาทน้อย
เทพเหมันเจ้าวางใจได้ข้าจะต้องทวงความยุติธรรมให้เจ้าวันพรุ่งนี้ข้าจะไล่บุรุษใจดำผู้นี้ไปยังพิภพล่าง
เจ้าน่ะเหรอ เทพประมุขแห่งสามพิภพ
ใช่แล้วข้าเอง
ผู้ที่ควรถูกขับไล่ไปพิภพล่างคือเจ้าต่างหาก
ข้าหวังดีจะสร้างบุพเพสันนิวาสให้แก่แดนสวรรค์เพียงแต่เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ใช้พลังวิญญาณในทางที่ผิดก่อความวุ่นวายทำลายระเบียบแดนสวรรค์ข้าว่าเจ้าไม่เพียงแต่ไร้ฝีมือยังไร้ความรับผิดชอบด้วย
เจ้าก็ไม่ได้ดีไปสักเท่าไหร่หรอกเสียดายที่เกิดมามีรูปร่างหน้าตาดีที่แท้ก็เป็นบุรุษใจดำเทพเหมันจะต้องโชคร้ายขนาดไหนถึงไม่ชอบเทพอย่างเจ้า ข้าว่านะการที่เจ้าไม่กลับมาพิภพเทพเพราะเจ้ารู้แก่ใจดีเทพอย่างเจ้าหายใจต่อหน้าข้าข้ายังเกรงว่าจะเป็นมลพิษต่อไอวิเศษในพิภพเทพของข้าเลย นะ จะทำอะไรข้าเป็นถึงเทพประมุขแห่งหุ้นตุ้นในภายภาคหน้าเลยนะ
เทียนฉี่เลี้ยงดูเจ้ามาสินะ
แล้วจะทำไมเหรอ
คงเรียนรู้แต่เรื่องไม่ดี
เอ้ยเอ้ยปล่อยข้าลงนะเจ้าทำอะไรเนี่ยรีบปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้นะ
วันนี้เจ้าไปก่อความวุ่นวายที่ศาลบุพเพ จะต้องถูกลงทัณฑ์ด้วยอสนีบาตสิบครั้ง
นี่เจ้าบังอาจนักปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ
ชื่อหยางเราให้ข้ารับเจ้าเป็นศิษย์ บอกว่าเจ้าว่านอนสอนง่ายมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียน
ฮะ
หวังว่าเจ้า จะไม่ทำให้ความตั้งใจของเขาต้องเสียเปล่า กลับไปบอกชื่อหยาง ข้าลงโทษแทนเขาแล้วไม่ต้องขอบคุณ
ฮะ อ้า ฮะ ไปเจียเจ้ากล้าดียังไงคอยดูเถอะเขาจะให้เจ้ารู้ว่าใครเป็นใหญ่ในพิภพเทพกันแน่